นี้นะครับ จะใช้เพจนี้นะครับในการไลฟ์เพราะว่ามีการ เข้าถึงและติดตามก็ค่อนข้างเยอะนะครับสมาชิกก็ มาทัก inbox เพจ ถามอยู่ประจำรัฐบาลนะครับนะก็จริงๆแล้วอาจารย์ให้เมื่อวันที่18นะครับไลฟ์ ได้จะเป็นเพจอื่นนะครับก็เลย เข้ามาไลฟ์ในเพจนี้นะครับจะเป็นเพจหลักนะอาจารย์ให้ในเพจ อาจารย์กรพารวยและเพจคนดวงเฮง64นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดแล้วจะมีโชคมีลาภวันนี้จะได้ดูแนวทาง ตำลาวนะครับหวยลาว ให้รวยนะครับ ให้เฮงให้รวย นะครับ ให้เฮงให้รวยกันนะ ใครยังไม่เห็นรัฐบาลอาจารย์เนาะนี่เนาะ น่าจะอ่านไปแล้วนะเลขดังตัวไหนเนาะน่าจะไปทับถมกับเขาเนาะ อาจารย์หวยออกวันที่16อาจารย์ลงวันที่18นะมาไล่ให้ น่าจะเป็น2 ครั้งหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันจันทร์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เพราะหวยลาวพัฒนาวันจันทร์และพุธศุกร์ นะวันจันทร์นะวัน นะน่าจะเป็นเพจคนดวงเฮงด้วยอาจารย์กรพารวยนะครับอันนี้ขอ3ตัวแตกนะครับ นะดูนะครับนี่ ออกแบบใหม่เนี่ยนะสามครั้ง3 วันเนี่ยพอเปิด มาเนี่ยมันรู้สึกว่า ครั้งแรกก็ไม่รู้เป็นยังไงเนาะมาเบิ้ลบนล่าง8866มาสนั่นหวั่นไหวแล้วนะครับเปิดมา ตั้งแต่วันที่22วันนี้25แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็วันไม่เกิน26 25ก็เยอะนะ รู้สึกว่า น่าจะเลียดอั้นแล้วล่ะเพราะว่าสมาชิกในห้องไลน์เนี่ยเขาน่าจะจัดเยอะ จัดก่อนจัดเต็มแต่อาจารย์ก็จัดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ จัดลอตเตอรี่ก็ นะซื้อแต่ชุด5 ใบก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> จะได้เห็นนะครับเพราะล่างเป็นล่างบนเป็นบนล่างเป็นล่างบนเป็นบนวันนี้นะครับพยายามใคร่ครวญตั้งแต่5 โมงเย็นของวันที่16 4 โมงเย็นมันหวยออกนะครับนั่งใคร่ครวญคิดแล้วไล่อีกคงไม่ผิดพลาด <laughs> เพราะว่างวดที่แล้วรัฐบาลของอาจารย์เนาะเอาบนไปใส่ออมสินนะเอาบนมาไว้ล่างนะมันผิดมันจับสมุดผิดเล่มด้วย นะเพราะว่าธกสแตก21นะเล่น21ก็เลยจะมาจดเอาสมุดนะครับ มาจดผลเพื่อจะไว้คำนวณพอจับสมุดมาเปิดดูของรัฐบาลเอ้า รัฐบาลของเรา ทำไมเป็น2บน 26 27 24แล้วมาเปิดดูเอามันทำไมไปอยู่ออมสินอาญาเลยนะครับก็เลยนอนไม่หลับนะครับเพราะความผิดพลาดอย่างมหันต์ ก็ยังดีนะครับ ได้แนวทางพวก หวยออมสินธกสเนี่ยนะครับเพราะว่าเด็ดมันไม่ลดได้ไปก่อนนะครับก็จะได้เห็นกันเนาะ นะครับใครมาแล้วก็ฝากแชร์นะครับทุกคนแชร์ไว้นะไว้ดูไว้กอดูนะ ไม่จำเป็นจะแชร์ลงกลุ่มนะครับมันบางกลุ่มก็ มีกฎระเบียบห้ามแชร์ลิงก์เดี๋ยวจะโดนดีดออกจากกลุ่มและที่สำคัญมันทำให้ เลขดังเลขอั้นนะครับอาจารย์ว่าอยากดังอยากอั้นขนาดนี้มันก็เปลี่ยนพอลงอะไรไปก็เต็มแล้วครับช่อง YouTube ช่อง Channel นะ บทแล้วกลับบอนะ ก็ไม่รู้สิว่าจังใดเนาะครับเราเป็นคนลงทุนเราเองแล้วก็คิดเองเนาะ ทุกคนนะ ไทยนะครับรัฐบาลไทยนะแนวทางล่างนะครับตามนี้ สี่หางนะฟันล่าง9นะครับล่าง9อันนี้ก็ให้มาตั้งแต่หลังหวยออก2วันนั่นนะครับแต่ว่าในเพจนี้ยังไม่รู้ไม่ได้แชร์มานะในเพจคนดวงเฮง64หรืออาจารย์กรพารวยเขาลงให้ไปหมดแล้วนะ ปักโพสต์ไว้ให้ด้วยนะครับนะ แต่เพจนี้ยังไม่ได้เห็น มีชนกับสำนักไหนหรือว่าอะไรน่าจะมีอั้น เพราะเราให้ไป เร็วนะครับให้เร็ว อันนี้คือล่าง นะฮะซื้อลอตเตอรี่ นะ รัฐบาล นะถามว่า อยากให้เป็นมุมมองข้อคิดว่าอาจารย์เล่นไหมเนาะเล่นครับดูสิ นี่คือล่าง นะ เดี๋ยวประมาณวันศุกร์เดี๋ยวมากนะครับนะเดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่ล่างเดี๋ยวเสร็จก่อนเรียบร้อยแล้วค่อยดูต่อไปแนวทางบนนะครับ แนวทางบน นะแนวทางบน นะ5เห็นไหม มันยังมีชนล่างอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวด้านขวามือ ตัวสุดท้าย เดี๋ยว จะได้เห็นชุดรวยแล้วก็จะได้รู้ว่าอาจารย์เน้นอยู่ตัวไหน3หางในจากชุด6หางนะครับ อันนี้คือแนวทางบน นะให้รูดเดียวนะครับแชร์ไว้ดูนะครับ3หาง อาจจะมองภาพออก นะแต่ตัวรวมทุกหางอาจารย์ก็เล่นนะครับแต่ก็มาหนัก3หางนี้ นะ เพราะว่าสูตร1นะครับ2ตัวมา1ตัวก็คือสูตร บน และก็สูตรของหลักหน่วย แชร์ไปนะครับไว้ดูนะประมาณนี้แหละนะ ประมาณนี้